สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ตอนนี้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้เลย เขาคิดถึงคุณไหม เออ เขาคิดถึงคุณไหมนะ ภาษาพูด เขาคิดถึงคุณไหมล่ะ <laughs> ถ้าภาษาเขียนก็เขาคิดถึงคุณไหมนะ อ่ะมาดูซิเขาคิดถึงคุณไหมอู้รอคอย มีความหวัง ที่จะได้รักกัน คิดถึง คิดถึงแน่ๆ ยังไงก็คิดถึงนะ คิดถึง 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 โอ้ส่อง คิดถึง แล้วก็ส่อง คิดถึงทุกใบเลย ใบนี้ก็คิดถึงได้ ใบนี้ก็คิดถึงได้ ใบนี้ยิ่งคิดถึง ใบนี้ก็ยิ่งคิดถึง โอ้ นะคะ คิดถึงและรอคอยที่จะได้รักกัน อืม มีความหวังที่จะได้มามีความสุขกัน รอคอยที่จะได้มามีเอ่อกันและกันนะ จะได้เขาอยากเห็นความสนุกสนานร่าเริงของคุณอีกนะ เขาอยากให้คุณยิ้มได้ร่าเริงแจ่มใสนะ ไม่อยากให้เงียบกันไปอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็เขาก็ทำได้แค่รอคอยการ take action จากคุณนะ เขาเอ่อก็อยู่กับที่เขารักคุณนะเขารักและคิดถึงคุณ ถามว่าตอนนี้เลยเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงสุดๆไปเลยนะแม่บอกมองว่าเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเขาเอาหัว เอาเอาหัว <laughs> เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่องคุณหนักมากส่อง แล้วก็ชื่นชมคุณนะ คิดถึงค่ะ คิดถึงสุดๆไปเลย